สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Beyond Warrior Idle RPG เป็นเกมมือถือเปิดใหม่ของทางค่าย X7GAME ตัวเกมผมมันจะเป็นแนว Idle RPG เนาะจอมยุทธจีนนะผมจัดทีมต่อสู้นะ ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับ เล่นได้ทาง iOS และ Android นะ ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ด แจก tier list ตัวละครสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมสำหรับใครที่กำลังจะเล่นเกมนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดู tier list ตัวละครนะครับอันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดให้เรามาที่รูปโปรไฟล์ครับ จากนั้นมาที่รหัสแลกเปลี่ยน ก็จะขึ้นช่องให้เรากรอกโค้ดเนาะโค้ดหาได้จากไหนนี่เลยครับ สวัสดิการตรงนี้ มาที่รหัสของขวัญที่ถูกอ้างสิทธิ์ครับ เข้าไปได้เลยครับผมก็จะมีแบบนี้เนาะให้เรากดคัดลอกได้เลยนะครับผมจะเติมโค้ดใหม่เนาะโค้ดใหม่มาพอดีครับ โอเคกดคัดลอกไปแล้วก็กดวางตรงนี้นะครับ กดวางตรงนี้เนาะแล้วก็กดตกลงได้เลยนะครับผมนะประมาณนี้ครับต่อไปครับจะเป็น tier list ตัวละคร ผมขออนุญาตขึ้น tier list ตัวละครของเกม Beyond Warrior ให้นะครับผม tier list ตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีทั้งหมด 4 tier นะ มี tier S tier A tier B แล้วก็ tier C นะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมตัวละครนะครับ มันจะมีสายแท้งสายโจมตีกายภาพ สายเวท สาย assassin สายนักธนูแล้วก็สาย support นะครับผมนะสำหรับเกมนี้นะผมขาดไม่ได้นะ จะเป็นสายแท้ง สาย sup นะครับผมนะเกมนี้ขาด2สายนี้ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ สายเวทของเกมนี้มันจะทำ damage ที่แรงมากนะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู ตัวละครที่อยู่ใน tier S นะครับผมสำหรับตัวละครที่อยู่ใน tier S นะครับจะเป็นตัวละครที่ติด meta นะครับผมของ patch ณปัจจุบัน นะครับที่อัปเดตล่าสุดของ X7 Game เนาะ ก็จะมีทั้งหมด 8 ตัวละครนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ ว่า 8 ตัวละครนี้นะครับผมมีความสามารถแล้วก็อยู่ธาตุอะไรบ้างนะครับผมนะแล้วก็เป็นพวกสายอันไหนบ้างเนาะ ตัวที่1ครับผมหลี่จื้ออ่าวนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายนักเวทนะธาตุแสงนะครับผม ความสามารถนะครับจะทำ damage เวทนะครับใส่ศัตรู ทำความเสียหายที่สูงมากนะแล้วก็ทำลายโล่นะครับ แล้วก็ไม่สนใจพลังป้องกันของศัตรูนะแล้วก็มีเจาะเกราะนะทุกคนนะ อย่างที่ผมบอกเนาะเกมนี้สายเวทมันโกงนะครับผมแล้วก็ ตีแรงมากๆนะทุกคนนะ ตัวที่2ครับโจจินหมิงครับสายแท้งครับ ธาตุมืด ความสามารถผมโยยุศัตรูนะครับทำให้ศัตรูทั้งหมดติดอัมพาตและติดสตันชั่วขณะนะครับผมนะ แล้วก็เป็นตัวที่รับ damage เนาะยืนหน้านะครับผมสำหรับ โจจินหมิงนะครับ ตัวที่3ครับจางหาว สาย sup ธาตุดิน ความสามารถของจางหาวนะครับผมจะฮิวเลือดและเพิ่มพลังป้องกันให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเลยนะครับผมนะ สำหรับเกมนี้นะครับผม สาย sup ขาดไม่ได้นะ ตัวที่4ครับ ซินเสียวฟงนะครับสาย sup ธาตุไฟนะครับ ความสามารถอาจจะ buff เสริมพลังโจมตีแล้วก็เพิ่ม speed แล้วก็มี buff ลดความเสียหายให้เพื่อนร่วมทีม 50% นะครับผม บอกเลยครับผมเกมนี้สาย sup กับสายเวทอย่างโกงนะทุกคน ต่อมาครับผมตัวที่5ครับ ซูหวานอี้ครับสาย sup ธาตุลม ความสามารถจะมี buff โจมตี buff ป้องกัน แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตี ให้ทีมเรานะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูโจมตีฝ่ายเดียวกันนะครับผมนะ เห็นไหมครับสาย sup กี่ตัวแล้วสาย sup มา3ตัวแล้วนะครับทุกคนนะ บอกเลยครับผมสาย sup ติด meta เยอะนะสำหรับเกมนี้ ตัวถัดมาครับผมตัวที่ 6 นะครับ หลีเหยียนกวางนะครับผม สายนักธนูธาตุดินนะ ความสามารถพิเศษครับผมโจมตีศัตรูเดี่ยวติด critical นะสร้างความเสียหายเท่ากับจำนวน HP ของศัตรูครับ ยิ่งศัตรูผมเลือดเยอะเนาะยิ่งสร้างความเสียหายแล้วก็ติด critical นะครับผมนะบอกเลยครับผมมีตัวเดียวนะสำหรับนักธนูเนาะสายนักธนูนะครับที่ติด ตัว meta ของ TS นะครับผมนะ ตัวที่ 7 ครับผม หัวหน้าสำนักทรงซานนะครับ สายเวทธาตุน้ำนะครับความสามารถก็สร้าง damage น้ำแข็งศัตรูด้านหน้า ไม่สนพลังป้องกันของศัตรูครับแล้วก็แช่แข็งศัตรูต่อเนื่อง 2-3 วินะครับนะตัวนี้ผมก็ใช้อยู่นะบอกเลยผมอยากโกงนะ สายเวทนะทุกคนนะ แม่งปล่อย ulti เนาะสร้างความเสียหายนะผมนำแข็งใส่ศัตรูด้านหน้านะครับไม่สนพลังป้องกันของศัตรูนะ แล้วก็แช่แข็งศัตรูครับผมต่อเนื่อง 2-3 วินะอย่างโกงบอกเลยครับผม ตัวที่ 8 ครับผมตัวสุดท้ายเนาะองค์หญิงมรกตครับสาย sup นะมาอีกแล้วครับผม สาย sup ประมาณ4ตัวเนาะ นะครับ อาจจะเป็นสาย sup ของธาตุน้ำนะสร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งหมดนะแล้วก็ลดเกราะศัตรู แล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะใบ้นะครับ สำหรับองค์หญิงมรกตนะครับผมบอกเลยนะใครที่ ปั้นทีมช่วงแรกๆเนาะแนะนำให้ สุ่มไม่ได้นะทุกคนนะ เป็นได้ทั้งตัวทำ damage แล้วก็ ตัว sup นะ มีลดเกราะสร้าง damage ศัตรูทั้งหมดแล้วก็ติดใบ้เนาะ สำหรับ 8 ตัวละครนะครับผมที่ อยู่ใน tier S นะครับผมนะ ที่ผมพูดความสามารถแล้วก็ เป็นสายต่างๆแล้วก็ท่าต่างๆเนาะเราสามารถเล่นได้ทั้ง PVP และ PVE นะครับลงดันผ่านด่านตีบอสไต่หอคอย arena เล่นได้หมดนะครับผมนะตีบอสกิลเล่นได้หมดนะ แนะนำครับผมเกมนี้ให้ขึ้นตัวละคร5 เอา6ดาวเนาะ ขึ้นอัพ6ดาวเก่งแน่นอนครับผมนะยิ่งดาวเยอะ skill ยิ่งเก่งนะครับผมนะสำหรับเกมนี้เนาะ บอกเลยครับผมถ้าใครสุ่มได้แต่ต้นเกมก็ปั้นใช้ยาวนะครับยันจบเกมแล้วก็ยัน patch หน้าได้เลยเนาะเกมนี้มันจะอัปเดตตัวละครเข้ามาเรื่อยๆนะทุกคนนะณปัจจุบันก็จะมีตัวละคร ตาม tier เลยนะครับผมนะ ต่อไปครับผมตัวละครใน tier A นะครับผม ตัวละครใน tier นี้นะครับผมมันก็เก่งนะครับ ใช้ดีตอนต้นเกมนะครับผมถึงกลางเกมนะแต่ไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวนะทุกคนนะแต่ใช้ตอนต้นเกมถึงกลางเกมก็โอเคอยู่นะ นะครับ แต่ถ้าใครจะปั้นก็แนะนำนะถ้าอยากจะปั้นจริงๆนะครับขึ้น6ดาวให้ได้เนาะ เก่งอยู่นะครับแต่จะไม่เก่งเท่าพวกตัวละคร Tier S นะครับผมนะ สำหรับตัวละคร Tier A เนาะก็เล่นได้ทั้ง PVP และ PVE นะตีบอสลงดัน ไต่หอคอยอะไรพวกนี้ก็เล่นได้หมดนะ แต่ถ้าใครจะปั้นผมแนะนำให้เก็บเอาไว้ให้พวกตัวละคร Tier S กินจะดีกว่านะครับผมนะ ถัดมาครับผมตัวละคร Tier B ครับ สำหรับ Tier B ครับผมใช้ดีแค่ตอนต้นเกมนะครับผมนะไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวเนาะ เอาไว้ใช้แค่ตอนเราเริ่มต้นมานะครับก็โอเคอยู่นะครับ แต่ไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวเนาะสำหรับ Tier C ครับผมก็ใช้ดีแค่ตอนต้นเกมเนาะแล้วก็ แนะนำให้มีติดไว้ใน ID ก็พอแล้วนะครับผมนะ สำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำให้ทุกคน สุ่มหาตัวละคร8ตัวนะผมที่อยู่ใน Tier S เนาะ สำหรับความสามารถอะไรพวกนี้ผมก็บอกไปหมดแล้วเนาะ บอกเลยครับผมอย่างโกงนะแล้วก็ ตัวละครของเกมนี้ครับผมขาดไม่ได้ก็คือสายเวทสายแท้งแล้วก็สาย support นะครับผมนะ3สายนี้ต้องมีติดไว้ในทีมนะครับผม สำหรับ tier list ตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับผมนะ ผมพาเข้าไปดู ตัวละครนะครับผมที่อยู่ในเกมเนาะเนี่ยอัลบั้มเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเป็นตัวละครประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยถ้าเป็นดำๆแบบนี้มันรอปลดล็อกนะทุกคนนะเนี่ยแต่เราสามารถดูความสามารถมันได้เนาะเนี่ย นี่เห็นไหมครับ นี่ จางหาวนะ ตัวนี้ก็เก่งนะครับสาย sup เนาะติด top meta นะครับ TS เนาะ หลายตัวนะครับผมนะแล้วก็เนี่ยผมได้ตัวนี้มานะครับ นี่ หัวหน้าสำนักทรงซานนะครับผมนะ ผมได้มาแล้วนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับผมมันสุ่มหาได้จากตู้กาชาได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมนะครับเราไม่ต้องเติมเงินก็ได้นะครับถ้าเรามีตัวกาชาเราก็สามารถ สุ่มหาได้จากตู้กาชามันมีกิจกรรม ปรารถนาอยู่นะเนี่ยให้เราเลือกได้เลยนะครับผมนะครับผมแนะนำให้เลือก ตัวละครที่อยู่ใน TS นะครับผมเนี่ย3ตัวนะครับยิ่งเราเลือกนะครับผมมันยิ่งมีโอกาสออกนะครับ แล้วก็เกมนี้ครับผมแจกตั๋วกาชาเรื่อยๆเนาะนะครับรับได้จาก กิจกรรมนะครับแล้วก็พวก โค้ดรางวัลโค้ด item เนาะนะครับ ตู้กาชาไม่ได้แย่นะสำหรับ rate นะครับผมนะ เนี่ย พามาดู rate เนาะ rate กาชาเนี่ยนะครับตัวละครสีม่วงเนาะโอกาสออกอยู่ที่ 6.20% นะครับผมนะถือว่าไม่ได้แย่นะทุกคนนะ เรามาเล่นดูนะครับผมสำหรับเกม Beyond Warrior Idle RPG นะครับผม สำหรับทีมผมก็จะจัดทีมประมาณนี้ อันนี้ผมเพิ่งเล่นนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผมนะมีตัวที่ อยู่ใน TS มีแค่สำนัก สงสารหัวหน้าสำนักสงสารนะตัวนี้นะครับ ที่โจมตีศัตรูด้านหน้าเนาะแล้วก็ทำให้ ศัตรูติดแช่แข็งต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ ไว้ยืนข้างหน้าแล้วกันนะ มาดูครับ นี่ เราดูครับผม เห็นไหมครับสร้างโล่ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับโจมตีด้านหน้าติดเห็นไหมครับติดแช่แข็งนะ บอกเลยอย่างโกงนะครับผม ประมาณนี้ครับผมนะ รีวิว หัวหน้าสำนักสงสารเลยนะ MVP เลยนะ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแจกโค้ดแจก tier list ตัวละครของเกม Beyond Warrior Idle RPG เป็นเกมเปิดใหม่ของทางค่าย X7 Game นะครับ ตัวเกมมีภาษาไทยนะ ใครที่อยากจะเล่นก็ลองมาเล่นดูครับผมนะ มีรีวิวแล้วก็แจก tier list ตัวละครด้วยนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับ ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ